สวัสดีค่ะ ดิฉันนางระวิวรรณวิทยานะคะ มาจากวัดนาแก้วตะวันตกนะคะ ความรู้ที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้ก็คือในเรื่องของหลักธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม เรื่องของมงคลชีวิต และเรื่องของการเป็นชาวพุทธที่ดีนะคะ การนำไปใช้ก็จะนำไปใช้กับบุคคลรอบข้าง สถานที่ทำงานแล้วก็สถานที่บ้านนะคะ เนื่องด้วยเวลาที่จำกัดนะคะก็เอาไปปรับใช้นะคะ เรื่องของความประทับใจของที่นี่ก็เป็นเรื่องของคณะพระอาจารย์ พระวิทยากร ทีมงาน บุคลากรทุกท่าน อาคารสถานที่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของผลของการปฏิบัติธรรม ก็เป็นเรื่องของเวลาที่จำกัดเหลือเกินนะคะ ก็คือ ตารางค่อนข้างที่จะเยอะ เนื่องจากว่าตัวเองพอที่จะมี ในเรื่องของ ความสนใจในเรื่องการปฏิบัติธรรมอยู่บ้างนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาเล็กน้อยนะคะ ก็ประมาณที่นี่เนี่ย ที่ได้ปลีกโอกาสได้มาปฏิบัติด้วยตัวเองเช้าๆเนี่ย ประมาณสัก 45 นาทีนะคะ ก็คือเกิดความสว่างแล้วก็สงบบางส่วนนะคะ ก็จะเห็นองค์พระได้เลือนลาง บางช่วงก็ชัดขึ้น อันนี้ในความรู้สึกถ้าจะนับแล้วก็คือ ระยะเวลาที่จำกัดเนี่ยผลการปฏิบัติธรรมเนี่ยก้าวหน้า อันนี้ถือว่าก้าวหน้านะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ มีความรู้สึกว่าการอบรมในครั้งนี้ การอบรม อุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้ว เพื่อที่จะสอดรับสอดคล้องกับ กฐิน เป็นการ จุดประกายของชาวพุทธนะคะ ให้ตื่นขึ้นจากการที่ช่วงนี้ในเรื่องของพระพุทธศาสนาค่อนข้างที่จะบอบช้ำนะคะ ซึ่งสื่อก็ต่างก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้อยู่ ดังนั้นเนี่ย เป็นอะไรที่เราเป็นฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ยก็ รู้สึกว่ายินดีแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้พระพุทธศาสนานี้ขับเคลื่อน ยังไงก็ตามแต่นะคะ ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อ ที่มีปณิธานมุ่งมั่นตั้งแต่ทุ่งนาฟ้าโล่งมาถึงณวันนี้ ไม่ว่าหลวงพ่อจะเจออุปสรรคปัญหาอย่างไรก็ตาม หลวงพ่อก็ยังคงเป็นต้นแบบต้นบุญให้กับลูกๆ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะ ตอนที่แรกๆที่เข้าวัดเมื่อปี 31 เนี่ย ตอนนั้น ที่วัดเป็นหลังคามุงจากนะคะ สภาธรรมกายสากลทุกวันนี้ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะคะ ยังเคยไป เขาเรียกว่าอยู่ธุดงค์อยู่เลยนะคะก็มีโอกาสได้กราบคุณป้าทวินได้กราบคุณยายได้กราบหลวงพ่อที่ศาลาจาตุนะคะแม้ว่าณวันนี้ทุกอย่างก็พัฒนาขึ้นในความรู้สึกแต่อย่างไรก็ตามนะคะจากการที่เป็นชาวโลกก็เป็นปุถุชนอาจจะมี ไม่ได้ปฏิบัติธรรมที่มันสม่ำเสมอ ลุ่มๆดอนๆอย่างไรก็ตามแต่ก็พร้อมที่จะนำหลักธรรมหลักคำสอน ของหลวงพ่อแล้วก็ของพระพุทธศาสนาเนี่ยไปปรับใช้เป็นต้นแบบแล้วก็ต้นบุญในช่วงที่ยังมีกำลังนะคะยังมีกำลังแล้วก็พอที่จะ ช่วยเหลือเกื้อกูลลูกพระลูกเณรที่สอนอยู่ได้ยังไงก็ตามแต่ก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ทีมงานไปอย่างสูงขอกราบพระคุณเจ้าค่ะ